บทที่หก ไปเที่ยวทะเล พาร์ทสอง เธอมีแฟนหรือยังพะฝ้าย หนึ่งถามขึ้นในเย็นวันที่สองของการมาเที่ยวทะเล ขณะที่ทั้งคู่มาเดินเล่นที่ชายหาด ไม่มีหรอกค่ะคุณหนึ่ง ฝ้ายยังเด็กนะคะ สิบห้าเอง ยังไม่ได้คิดเรื่องนี้ในหัวเลยค่ะ งั้นเหรอ แต่มีแฟนแล้วดีนะ มีคนคอยคุยด้วย เป็นห่วงเป็นใยกัน แบ่งปันเรื่องราวซึ่งกันและกันไง ไม่รู้สิคะ ฝ้ายไม่เคยคิดเรื่องนั้นเลยค่ะ แค่เรื่องช่วยแม่ทำงาน แค่นี้ก็หมดแรงแล้วค่ะ อีกอย่าง ฝ้ายยังเด็ก ถ้าจะมีก็คงรอให้โตก่อนละมั้งคะ พระฝ้ายพูดตามที่คิด หนึ่งฟังแบบนั้นก็ถึงกับคอตก คิดอยู่แล้วเชียวว่าน้องคงไม่อยากมีแฟน นี่แค่ลองเชิงถามดู ไม่ผิดคาดเลยแม้แต่น้อย หนึ่งแอบรู้สึกเสียใจนิดๆ ความหวังที่จะได้สานสัมพันธ์กับน้องหายไปวับตา แต่ก็คิดอีกทีก็คงไม่เป็นไร ไว้รอพระฝ้ายโตก่อน ตอนที่พร้อมกว่านี้คงไม่สายเกินไป พระฝ้ายก็บอกเองนี่นา ว่ารอโตมีงานทำ ค่อยคิดเรื่องแฟน พวกเธอทั้งสองคนเองก็ยังเด็ก ถ้ากลับมาต่างคนต่างไม่มีแฟน ตอนนั้นก็ค่อยว่ากันอีกที แต่คิดอีกที หนึ่งก็อยากได้น้องเป็นแฟนซะตอนนี้ ถ้าไม่จองไว้แล้วมีคนอื่นมาแย่งไปล่ะ แล้วถึงหนึ่งจะจองไว้ ระยะทางที่ห่างกันล่ะ โอ๊ย ยิ่งคิดก็ยิ่งปวดหัว หนึ่งจมจ่อมอยู่กับความคิดของตน พระฝ้ายที่เดินไปไกลแล้ว เห็นอีกคนทำหน้าเครียดขมวดคิ้วก็เดินกลับมาหา เพราะคิดว่าหนึ่งปวดหัวจึงรีบถามไทย คุณหนึ่งคะ ปวดหัวหรอคะ กลับเข้าบ้านกันเถอะค่ะ พระฝ้ายรีบประคองคนที่ตัวสูงกว่าเข้าไปในบ้าน หนึ่งได้แต่พยักหน้า เพราะปวดหัวคิดไม่ตกกับเรื่องของพระฝ้ายจริงๆ ไม่รู้จะเอายังไงกับชีวิตดี ใจหนอใจ ทำไมไปชอบคนที่เขาไม่คิดถึงแม้กระทั่งความรักเลย เฮ้อ ลินดามักหาโอกาสที่แม่เลี้ยงไม่อยู่คอยเกาะแกะงามตาให้วุ่นวายใจอยู่เสมอ มีอะไรให้ช่วยไหมจ๊ะงามตา ป้าลินดาคนแมนของเด็กๆเดินเข้ามาในห้องครัว เห็นงามตากำลังทำอาหารเย็นสำหรับคืนนี้ งามตาทำอาหารอร่อยใช้ได้ ทั้งยังเคยเป็นแม่ครัวเก่าให้กับบ้านแม่เลี้ยงคำหวานตอนที่มาอยู่ใหม่ๆ นอกจากนี้ยังถ่ายทอดการทำอาหารให้ลูกสาวฝาแฝด โดยเฉพาะกับพระแพร พระแพรชอบเข้าครัวมากกว่าพระฝ้าย เพราะพี่สาวนั้นทำได้ดี แต่รสมือของน้องจะดีกว่าเท่านั้นเอง ไม่มีค่ะ คุณลินดา ใกล้เสร็จหมดแล้วค่ะ ใจจริงงามตาอยากจะบอกว่าไม่ต้องมาวุ่นวายได้หรือเปล่า งามตารำคาญและอึดอัด ยิ่งมาทำนิสัยเจ้าชู้ใส่ งามตายิ่งอยากจะวิ่งหนีให้ไกล หากไม่ติดว่าอีกฝ่ายเป็นเพื่อนของครอบครัวแม่เลี้ยง แม่จะด่าให้เข็ด วันนี้งามตาเหนื่อยมาก เพราะเมื่อคืนฝันว่ามีอะไรกับคุณไพลินทั้งคืน ทั้งเป็นฝันที่หวาน แต่บาปหนาเหลือเกิน แม้จะสลัดความฝันออกจากหัวเท่าไหร่มันก็ไม่ยอมไปสักที พอตื่นมางามตาก็ปวดไปทั่วตัว ต้องเป็นเพราะเมาแล้วนอนดิ้นแน่ๆเลย รับประทานอาหารเช้าเสร็จ งามตาก็กลับเข้าไปนอนต่อ จนกระทั่งบ่ายสามถึงออกมาเตรียมอาหารเย็น หรอ ว่า แย่จังเลย คนอุตส่าห์อยากช่วย แล้วมาเที่ยวสนุกไหม ฉันเห็นเธออยู่แต่ในห้องทั้งวันน่ะ น่าเบื่อแย่เลย ลินดายังคงหาเรื่องชวนคุย เมื่อคืนลินดาแอบออกมาก่อนไม่ให้อีกคนรู้ตัว ก็ดีค่ะ ดิฉันขอตัวก่อนนะคะ เสร็จแล้วจะไปเรียนแม่เลี้ยงว่าให้ตั้งโต๊ะเลยหรือเปล่า งามตารีบพาตัวเองออกไปจากห้องครัว ขณะที่ลูกสาวเดินสวนเข้ามาพอดี แพรขอโทษค่ะ มาช่วยแม่ทำอาหารเย็นไม่ทันเลย พระแพรยกมือไหว้ขอโทษมารดา คนเป็นแม่ส่ายศีรษะแล้วบอกว่าไม่เป็นไร ที่พระแพรมาไม่ทันเพราะว่าสองกักตัวตนไว้ ไม่ยอมให้ออกมา ถึงขนาดลงทุนเอาโซฟามาคั่นประตูห้องนอนแล้วก็ขวางเอาไว้ พระแพรอ้อนวอนบอกว่าต้องมาช่วยมารดาที่ห้องครัว สองก็ยังไม่สนใจ กว่าจะปล่อยออกมาได้ ก็ถึงเวลาอาหารเย็นพอดี งามตาและพระแพรจัดตั้งโต๊ะอาหารตามคำสั่งแม่เลี้ยงคำหวาน อาหารวันนี้งามตาโชว์ฝีมือเต็มที่ มีของคาว ต้มยำกุ้ง ปูผัดผงกะหรี่ หมึกนึ่งมะนาว หมึกทอดกระเทียม และมีกุ้งเผาที่แม่เลี้ยงกับไพลินช่วยกันย่างที่หน้าบ้าน ลินดาถูกใจอาหารยกใหญ่ เอ่ยชมคนทำไม่ขาดปาก ทั้งรูปร่างหน้าตาที่โดนใจ ไหนจะเสน่ห์ปลายจวักอีก จนแม่เลี้ยงปลามลินดาไว้ว่า กลัวงามตาจะลำบากใจแล้วกินข้าวไม่อร่อย ครอบครัวขนาดใหญ่จบมื้อเย็นด้วยของหวานเป็นทับทิมกรอบ ทุกคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าอร่อยมาก งามตาน่าจะเปิดร้านขายขนม ลินดาชักชวนให้งามตาไปเป็นแม่ครัวที่ร้านอาหารของตนที่อเมริกา เสนอจะจ่ายให้ทุกอย่าง รวมถึงค่าเล่าเรียนของลูกสาวทั้งสองด้วย งามตาปฏิเสธข้อเสนอไปทันที จนลินดาได้แต่ทำหน้าเซ็ง จบมื้อเย็น ทุกคนแยกย้ายกลับห้อง มีเพียงแม่เลี้ยง ไพลิน และลินดา ที่ยังคงนั่งสนทนาเรื่องสำคัญกันอยู่ที่ห้องรับแขกเท่านั้น เช้าวันใหม่ วันนี้เป็นวันออกเที่ยว หลังจากให้ทุกคนฟรีสไตล์กันมาสองวันแล้ว สถานีแรกที่รถจอดก็คือ ตลาดน้ำสี่ภาค ผู้ใหญ่ยังคงให้อิสระในการเที่ยว เพราะแยกย้ายกันเที่ยวจะสนุกกว่า นัดกันว่าจะกลับมาเจอกันที่รถอีกทีตอนเที่ยงตรง เพื่อไปรับประทานอาหารกลางวัน เด็กๆขอแยกไปตามประสา ผู้ใหญ่เองก็แยกกันมาอีกทาง คราวนี้สองดูสนุกกว่า เพราะลากพระแพรไปตรงนั้นทีตรงนี้ที สุดท้ายก็พลัดหลงกับพี่สาวจนได้ ฟากหนึ่งและผ้าฝ้าย ทั้งคู่เดินกันมาเรื่อยๆ ดูนั่นดูนี่ตามประสา พี่กลัวหลงจัง จับมือพี่หน่อยได้หรือเปล่า คนโกหกหน้าตายหาเรื่องใกล้ชิด เพราะอยากจับมือกับสาวน้อย เออ พับฝ้ายก็เดินตามอยู่นี่ไงคะ ไม่หลงหรอก เราไม่ใช่เด็กอนุบาลนะคะคุณหนึ่ง พระฝ้ายมองว่าการจับมือดูไม่เหมาะสักเท่าไหร่ในที่สาธารณะ ถ้าฉันหลงขึ้นมาล่ะ หนึ่งเปลี่ยนสรรพนามแทนตัว อากาศก็ร้อน แถมสาวยังมาขัดใจอีก หนึ่งเริ่มหงุดหงิดแล้วนะ ก็ได้ค่ะ พระฝ้ายมองหน้างำงอของคนตัวสูงก่อนจะรับปาก เธอยื่นมือขวาออกไป หนึ่งยิ้มหน้าบาน รีบยื่นแขนซ้ายออกมาจับมือของน้องทันที ทั้งสองจับจูงกันเดินไปเรื่อยๆ ตลอดทางพระฝ้ายสังเกตเห็นคนที่เดินไปเดินมามองคุณหนูของตน ก็แน่ละหนึ่งทั้งสูง ทั้งสวยขนาดนั้น อายุยังไม่ถึงยี่สิบก็โดดเด่นแล้ว ถ้าโตกว่านี้จะขนาดไหน พระฝ้ายไม่แปลกใจเลยที่สองเล่าว่า หนึ่งเนื้อหอม เราก็มีคนมาชอบเยอะแยะ พระฝ้าย หิวน้ำหรือเปล่า หลังจากที่เดินกันมาสักพักหนึ่งก็เอ่ยปากถาม ผ่านผู้คนที่เบียดเสียดกันไปมา หนึ่งเริ่มจะคอแห้งแล้วเหมือนกัน คุณหนึ่งหิวน้ำแล้วใช่ไหมคะ อืม อยากกินน้ำมะพร้าว ซื้อมาแก้วใหญ่ๆนะ เอาแก้วเดียวก็พอ พอพระฝ้ายถามอย่างรู้ใจ หนึ่งก็พยักพเยิดไปทางร้านขายน้ำที่อยู่เยื้องออกไป พอฝ้ายรับคำ เธอเดินไปต่อแถวซื้อน้ำ พอได้น้ำมะพร้าวแก้วใหญ่ ก็ยื่นให้กับหนึ่ง กินก่อนสิ เดี๋ยวพี่กินทีหลังเอง ไม่ได้ค่ะ ฝ้ายกินก่อนไม่ได้ พระฝ้ายส่ายหน้าพร้อมท่าทางที่บอกว่าไม่ได้เด็ดขาด ถ้าเธอไม่กิน ฉันก็ไม่กิน เด็กโขงตั้งท่าจะงอแงซะแล้ว งั้นเดี๋ยวฝ้ายวิ่งไปขอหลอดเพิ่มนะคะ พระฝ้ายกำลังจะออกตัววิ่งไปทว่าหนึ่งกลับใช้มือซ้ายดึงเอาไว้ ไม่ต้อง ฉันกินหลอดเดียวกับเธอก็ได้ ฉันไม่ถือ ไม่ได้นะคะคุณหนึ่งมันสกปรก ฉันหิวน้ำแล้วนะ หนึ่งยืนกรานคำเดิมสุดท้ายผ้าฝ้ายก็ยกธงขาวยอมแพ้ยกน้ำขึ้นมาดูดจนอิ่มแล้วก็ยื่นไปให้อีกฝ่ายทว่าหนึ่งกลับไม่รับไปหนึ่งยกมือขวาขึ้นอ้างว่าตัวเองเจ็บอยู่และต้องการคนป้อน พอผ้าฝ้ายชี้ไปที่มือซ้ายหนึ่งก็โบยว่าไม่ถนัดช่วยป้อนหน่อยผ้าฝ้ายเลยจำใจป้อนน้ำให้หนึ่งไปตามระเบียบเหมือนผ้าฝ้ายถูกส่งมาอยู่สถานรับเลี้ยงเด็กต้องมาดูแลเด็กโข่งยังไงอย่างนั้น หนึ่งดูดน้ำมะพร้าวต่อจากรุ่นน้องสาวจนหมดแก้วแล้วทำสีหน้าท่าทางว่าอร่อยมากทั้งที่เป็นน้ำมะพร้าวรสชาติธรรมดาแต่หนึ่งรู้สึกว่ามันหอมหวานเหลือเกินจูบทางอ้อมในครั้งนี้ แปลกพิลึกคน นั่นคือสิ่งที่ผ้าฝ้ายคิดเพราะเธอไม่รู้ว่าอีกฝ่ายคิดไม่ซื่อจึงได้แต่แอบบ่นในใจก่อนจะเอาแก้วไปทิ้งแล้วกลับมาเดินจับมือเด็กโข่งไปเที่ยวต่อขณะที่คนเอาแต่ใจยิ้มกลิ่มได้ดูดปากกันทางอ้อมเล็กๆน้อยๆก็พอให้หัวใจวัยสาวกระชุ่มกระชวย ตลอดทางพอเข้าโซนขายของฝากมีทั้งเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าแฮนด์เมดแบบต่างๆหนึ่งแวะซื้อตลอดทางได้ความว่าจะเอาไปฝากเพื่อนๆที่โรงเรียนนอกจากนี้ยังซื้อชุดเดรสลายสวยๆให้ผ้าฝ้ายอีกหลายตัวเมื่อผ้าฝ้ายจะปฏิเสธหนึ่งก็ปฏิเสธกลับแบบเด็ดขาดผ้าฝ้ายจึงยอมแพ้อีกคนตามเคย เมื่อถึงเวลานัดคนทั้งหมดก็กลับมารวมตัวกันที่รถสองกับพระแพรเดินมาพร้อมของเล่นแปลกๆเต็มมือพร้อมกับของกินเล่นอีกมากมาย แม่เลี้ยงคำหวานเดินได้ไม่ค่อยเยอะออกมานั่งพักตั้งแต่ชั่วโมงแรกที่เข้าไปไพลินนั่งเฝ้าภรรยาอยู่ข้างๆเดือดร้อนงามตาต้องพาแขกอย่างลินดาเดินเที่ยวอยู่คนเดียวซึ่งลินดาก็ชวนคุยตลอดทางงามตาเผลอเมื่อไหร่ก็มีโดนจับเนื้อต้องตัวคุณแม่ลูกสองได้แต่อดทนไว้ในใจถ้าไม่ใช่เพื่อนแม่เลี้ยงคำหวานงามตาจะตบให้หน้าหงายเลยคอยดู ทั้งหมดทานมื้อเที่ยงที่ร้านอาหารชื่อดังของเมืองเสร็จก็มีเวลาเที่ยวต่ออีกเล็กน้อยทุกคนลงความเห็นว่าจะไปพิพิธภัณฑ์โลกใต้น้ำกันหนึ่งถ่ายเซลฟี่กับผ้าฝ้ายหลายรูปทั้งให้ผ้าฝ้ายเป็นนางแบบให้เธอด้วยซึ่งผ้าฝ้ายก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งพระแปลเองก็ถ่ายรูปกับคุณหนึ่งเช่นกันเธอขอถ่ายรูปคุณหนึ่งเป็นที่ระลึกหลายรูปสุดท้ายยังขอกอดคุณหนึ่งทำทีประหนึ่งว่าอยากถ่ายรูปกับพี่สาวทั้งที่ในใจยกให้หนึ่งเป็นสาวในฝันของตน ฝ่ายสองสองโมโหพระแปลโดยไม่ทราบสาเหตุน้อยใจที่อีกคนอยู่กับเธอตั้งหลายวันไม่อยากจะมาขอถ่ายรูปแบบกอดแนบชิดแบบพี่สาวบ้าง ฉันไม่สวยตรงไหนหุ่นก็ดีหน้าก็เก๋เชอะ คิดแล้วสองก็เดินฟึดฟัดไปหากลุ่มผู้ใหญ่ ตกเย็น ทุกคนกลับมาถึงบ้านแล้ว อาหารเย็นวันนี้สั่งตรงจากโรงแรมโดยเฉพาะ ทุกคนต่างรีบทานรีบแยกย้ายขึ้นห้อง เพราะรู้สึกเพลียกันมากเหลือเกิน วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วที่จะอยู่ที่พัทยา พรุ่งนี้ต้องออกรถแต่เช้า เพราะไฟบินออกตั้งแต่เช้าตรู่ จึงต้องรีบเก็บของแล้วเตรียมตัวเข้านอน ลินดาหาโอกาสเข้าหางามตามาตั้งแต่เย็น แต่ยังไม่มีเวลาเหมาะสมสักที ตอนนี้งามตากำลังล้างถ้วยและเก็บครัวพอดี ลินดาเห็นว่าทุกคนหนีขึ้นบ้านกันหมดแล้ว จึงเป็นโอกาสที่ดี ลินดาทำทีขอตัวไปนอนพร้อมกับแม่เลี้ยงและไพลิน จากนั้นก็แอบเดินลงมาห้องครัวเงียบๆ มายืนพิงเคาน์เตอร์กลาง มองแผ่นหลังบอบบางของงามตาที่กำลังล้างจานอยู่ แล้วพิจารณา ลูกสองแล้ว แต่ยังหุ่นดี หน้าตาก็ยังเด็ก ลินดายอมรับว่าอยากได้งามตามาก ถึงจะได้มาหนึ่งคืนเต็มๆก็ยังไม่พอใจ ลินดาถูกใจงามตาตั้งแต่แรกเห็น พอได้ใกล้ชิด รู้จักนิสัยใจคอก็ยิ่งชอบเข้าไปใหญ่ อายุก็กำลังดี เพราะลินดาคนนี้ชอบกินเด็ก แม่เรามักจะจัดหาเด็กๆให้ลินดาได้คลายเหงา และแน่นอนว่าผู้หญิงที่ลินดานอนด้วยจะต้องเกรดดีเท่านั้น มีหลักแหล่งที่อยู่อาศัยแน่นอน ตรวจสุขภาพเป็นประจำ มีการศึกษา และยังต้องเข้าสังคมได้ดี และที่สำคัญมากๆก็คือ ต้องรับแต่แขกผู้หญิงเท่านั้น คุณสมบัติสูงก็ย่อมต้องตามมาด้วยค่าจ้างที่สูงลิ่ว บางครั้งถ้าลินดาถูกใจก็เช่าแบบรายปี บางคนไม่ถูกใจครั้งเดียวก็จบ ลินดาไม่เคยมีแฟนเป็นตัวเป็นตน จะมีบ้างที่พาผู้หญิงออกงาน แต่จะให้ตกแต่งเอามาเป็นเมียจริงๆ ก็คงจะต้องหาที่ดีหน่อย คนบอกว่ายิ่งสูง ยิ่งหนาว ยิ่งรวย ก็ยิ่งหาคนจริงใจลำบาก คนที่เข้ามาในชีวิตลินดาล้วนแต่หวังเงินของเธอทั้งนั้น ถ้าไม่มีเงิน ลินดาก็แค่ผู้หญิงเอเชียธรรมดาคนหนึ่ง จะมีสักกี่คนที่สนใจกันล่ะ ลินดาอยากพางามตาขึ้นเตียงอีกครั้งใจจะขาด พออยู่ใกล้ทีไร อารมณ์มันก็ขึ้นทุกที <coughs> ให้ช่วยไหมคะ คนเสียมารยาทที่แอบมองคนอื่นกล่าวขึ้น ทางด้านคนล้างจานก็สะดุ้งตกใจ จานหล่นลงไปในอ่าง แล้วแตกดังเพลง ไม่รอช้า ลินดาเข้าไปประชิดอีกคนทางด้านหลัง ใช้สองแขนโอบเข้าตัว เอื้อมมือไปจับมือของอีกคนเอาไว้ ระวังหน่อยสิงามตา เดี๋ยวจานก็บาดมือหรอก ฉันเป็นห่วงนะ รู้หรือเปล่า คนเจ้าเล่ห์ทำทีห่วงใย จับมือไม่ยอมปล่อย งามตาพยายามจะขืนตัวออกห่าง แต่ก็สู้แรงไม่ได้ เพราะเธอตัวเล็กกว่ามาก ปล่อยนะคะคุณลินดา งามตาโมโหหน้าแดงก่ำ พยายามบิดมือของอีกคนที่กุมเอาไว้ แต่จนแล้วจนรอดก็ไม่หลุดสักที โธ่ ฉันก็แค่เป็นห่วง ไหน ขอดูมือหน่อยสิ มีแผลหรือเปล่านะ ไม่มีค่ะ คุณลินดาปล่อยก่อนนะคะ ขอที่ฉันล้างจานต่อให้เสร็จ จะได้คุยกันดีไหมคะ งามตาพยายามเอาน้ำเย็นเข้าลูบ หลังจากที่ขืนตัวออกจากคนด้านหลังไม่ได้สักที ไม่ปล่อยหรอก ฉันรู้ทันแผนเธอนาอย่าลืมนะ ว่าฉันก็ผู้หญิง ซ้ำยังผ่านผู้หญิงมาเยอะอีกด้วย ลินดาไม่ว่าเปล่า แต่ยังใช้จมูกและปากหอมซอกคอกับใบหูของคนด้านหน้า งามตาขนลุกชันไปทั่วตัว นี่ ทำไมเธอไม่ชอบฉันล่ะ ฉันรวยนะ มีเงิน มีบ้าน มีรถ มีธุรกิจตั้งหลายอย่าง มีทุกอย่างที่เธอไม่มี หรือถ้ากลัวว่าฉันจะแอบมีใครซ่อนเอาไว้ เธอไปถามยายหวานก็ได้ ฉันโสด ไม่เคยคบใครสักคน ลินดาออกแรงกดตัวงามตาเอาไว้ เพราะอีกฝ่ายไม่ฟังเลย ตั้งแต่จะหนีท่าเดียว ปล่อยค่ะ ปล่อยเดี๋ยวนี้ คุณลินดา ไม่งั้นดิฉันจะร้องให้คนช่วยนะคะ งามตาไม่รอช้า เมื่อสู้แรงอีกคนไม่ไหว เธอก็ตั้งใจตะโกนให้คนช่วย แต่ทว่าถูกลินดาใช้มือปิดปากเอาไว้ ลินดาลากงามตาออกจากห้องครัว เธอทั้งดิ้นทั้งสะบัด แต่ก็ยังไม่หลุดสักที พอใกล้หลุด ลินดาก็ตะครุบเอาไว้แน่นกว่าเดิม งามตาไม่ยอมแพ้ ทั้งถีบทั้งฟาดไปที่ลินดาอย่างแรง เล่นเอาอีกคนทุลักทุเล จนลินดาเริ่มจะมีโทสะ เพราะถูกงามตาทำร้ายร่างกายแบบไม่ออมแรงสักนิด ตอนนี้อารมณ์อย่างว่าหายไปแล้ว เหลือแต่อารมณ์อยากเอาชนะมากกว่า ลินดาเจ็บแค่ไหน งามตาก็ต้องเจ็บไม่ต่างกัน ในที่สุด ลินดาก็จับงามตาได้อยู่หมัด เล่นเอาคนแก่กว่าหอบไปเลยทีเดียว เธออยากโดนปล้ำที่ห้องรับแขกนี้ใช่ไหม ดีเหมือนกัน ฉันมันก็เป็นพวกชอบโชว์